บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ แปดสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาวอัญชลี ขันโมลี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิ สุจิรังปรินิพุโตคุเนหิทรามาโนทานิปาลมีหิจทิสติยาวาชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักโมคถังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะละตะเทจันตริวิ จันตริเขวิมาเนทีเปรัตถิจคาเมตลุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยะขทันทัพพนาคาทิทัน ตาสันติเกยังมุนิวาราจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาสี่บทสวดปุพพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสารณคมนาปาฐะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเฉนะโสถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเฉนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเฉนะโสถิเมโหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดติรัตนปนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสุสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสาลังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสลิตวัตถุสิ วิเสสภูตังอัญโยยานยุตตคุณโยคะวะสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวายถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสมสัมภเวนะโลเกกทาจิตจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตสัตถังวิญญูหิปทิตชะเนหิวิชัญญะรูปัง โลกัมหิเกหิจิกชันจุปลพดียัง เกสันจิสุทธุวิธิตัง คุณตะคุณากายตายานาเมหิเยวะชนะตายาวิสุสุวิสุตัมปีสมุตปัสสตังมนสิสุทธาปสาทาคานังปุญญติกานะ มะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนามุขสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมาละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิ อัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหาลตินทิวังคณาเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปสันตจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัตถิโหตุโยเจถะธัมมวิยะ เจถะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตลาภิสมโยนเยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะตยัมหิปิ จะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปดนมกาลสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมลาปะกัตโถสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลัสสาปาสาวิเนโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนันตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาทัจจวินายกัจจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยาตัสสะสัทธุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมาขังยิญญานิโกธัมมรัตธรรมทรัสสะทาลีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปกิเลชเสจาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิสิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวิราสเบตุ เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิฐานโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธัสสีรทิทิโนนโมโอมาตายะ มาตาลัทธัสสะละตนัตตยัสสะสาธุกังนโมโอมกาตีสัตตตัสสะวัตถุตยัสสปีนโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมกาลสาเตเชนะ วิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะอัตโขจะตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะเสนปจิตา โหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะพะละวาปุริโสชัมมัชชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงสเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิขเหตวาอินทริยานิรขันติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปรีคังอินทขีรังโอหะจมาเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเหเตขมิสติอปายภูมิปหายะ มานุสังเทมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกตาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเจภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิ มยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถาโวจะสิโลกมนุกัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตถาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาดีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนมานาวิราพินโยปัจจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนะ อมนุสสานันทัสสนัง อเปเตอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภุชทาอหุงตจะสพังอภิญญาวะ อภิญญายาววะขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชะสหัสชะสหัสสา เหมะวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสา ยะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสละสะสะหัสสายะขานานัตตวันนิโน
แม่ห้ามห้ามค่ะ
อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุรัสสานิเวสนัง พินโยนางสตะสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมาจาทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินาจาทิสังราชาวิรู วิรุฬหโกโหตัปปสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมาจทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางอุตตรจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางปุริมาทิสังชาตรัตโสทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัฏฐังสุวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจนิกาสถามายากุเทนทุเวเวนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโตโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโบนโรราชาชโนสโปอาคูปัจจสิโขเจวะติมพลู สุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนาอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนางเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาชิชาปคิวิสุทธจัก ขูเวหายสาเตวนะวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุโทสันนาหาหิวาจาหิอุปวายะ อุปวะหายันตานาคาสุปนาสารนามากังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตันจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภริงเสนางราหูพัทมุปาขมงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยะสัสสาสาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวหะมันทวาลาหกาวสุนางวาสโวเสโสสโกปาคาปุรินทโททัสสิเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชาลามาคีสิขาริวาริชกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสสิเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิถาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอัฏฐากูหรโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกาอรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหายโอทาตะขยหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักนาสทามตาหาลัคชามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปุชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสสิเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิจการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะ ลติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสสิเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสาปวุฒาจาติมัคขีรังโอคนะ โอคตินะมานาสวังทะเขโมคตะลังนากันตังทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงมนังสหสพรหมโลกานังมหาพมาพิธิตติอุปปโนชุติมันโต พิสมากายโยยะสสิโสทัสสิทาอิสราอาคูปัจเจกจวัต ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสาการหาทาวันทิยังเอถาคันหัตถพันธถาลาเคนะพันธวัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตถโกจินังอิติตถามหาเสโนกันนหาเสนังอเปสยิ ปานินา ตละมาหาจาสลังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโวตถาโสปจุทาวัตติ สังกุโถอัสยังวสีตัจจสัพพังอภิญญายาววะขิตวานาจขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเต วิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตคะวิตลาเคหิปกามงในสังโลมัมปิอิชายุงสัพเพวิจิสวิชิตสังคามาพยาตีจายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตันตังหนึ่งอสีวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังสองปฏิปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังสามพาหุสัจจันจะสิปจจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาหิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังสีมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารัสสะสังฆโหอนากุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังห้าทานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังหกอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังเจ็ดคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวะนางเอตัมมังคลมุตตมังแปดขันตีจะโสวาจัสตา สมนานะจัทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังเก้าตโปจะพัมมะจริยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง สิพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสานกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังสิบเอ็ดเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัตมะปราชิตาสัพพโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริยังกิจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวา ยังรัตนังปณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิระคังอมตังปณีตังยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหูสมาธินาเตนะสมะ เตนะสมโมนะวิชาติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตชะขีเนยาสุขตะ สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันละเหนะนิกามิโนโคตมะสาสหนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัต เอเจนะ สุวัตถิโหตุชิ ฉิขีนาง ปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติโก ยติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอวิรุ ละหิฉันทานิพันติถีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชะอัตตะทันตัสสะโปตัสสะนิจังฉัญญตาจาริโนเนวะเทโวจคันทโพนะมาโรสหภุมมุนาชิตังอัปปชิตังกยิลาทะกยิลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสีตะมิทางเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเถนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมปลายมาอิติกิลายมาปิทกสัมปนาเนนะมาจากกเหตุนะมานยะคะเหนะมาอากาลปริวัตกะเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาภพรูปะตายมา สมโนโนคลุ ยะถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยาถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิญญูคณหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัตตุเมเหปะชะเหยาถายะถาตุมเหอัตตนาวะชาเนยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาปัสสมัตตา สมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตุเมเหอุปสัมปชิวิ อุปสัมปัชชะวิหะเลยาถาติสิบห้าบทสวดอุปนียสูตรอุปนียติชีวิตามะปะมายุงชรูปนีตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิลาถาสุขาวหานิอุปนียติ ชีวิตามะปะมายังชรูปนีตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังจัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมาจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะ สุจินเนนะทุคติงคัจฉันติธัมมาจารีสเพสังขารา อนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามะโขวิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนกชาโดอปันนกถานะเมกิทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิ จะละอารามลุขเจตยานิมนุสสาพยตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมะ สัพพทุขาปมุจจติโยทะจะธัมมัจจะธัม โยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆจจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจักติกมังอริยถ อริยัจจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปัสมะคามินางเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะส สัพพทุกขาปมุจจติสิบเจ็ดบทสวดภัทเทก ละเทกรัตตคาถาอตีตังนานาวาคเมนะปฏิ กังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีตัมปหินันตังอปันตัญจะ อนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามนุภลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง้นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเบพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคลันเตนะมหาเสนีนะมัจจุมาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสมาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดพินหาปัจจเวกะคณะปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันตุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึงอาศัยยังกัมมังอริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภิหังปัจจเวขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัจจาจนิทุกขาพยปัจจาจนิพยาโสกปัจจาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีดังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนติ คัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัจจาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขัน ละขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันนิปะ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานีนะพวันตุปุชิตาโสถิงกโลนเตถาวิหารมัทเลเถราจะมัชชานวกาจะพิกโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชราผู้ชายเยปิ จะอัฏฐสัมภวาสังสีทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตตเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพสัพพปฏิทานคาถาหันธมยังปฏิ หันธมยังปฏิภาทานภาคาถาโยพนามสีปุญญาสิทานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหตุสตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะมยหังมาตา ปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสัตตาทิทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปเจกจตุโวกาลาสังสรันตาภวาภวียาตังเยปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตสยังเยปิมังนปชานันติเทวาเตสังวิ นิเวทยุง มยาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตเสสาเตสาสาชิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในกำเนิดสาม อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการในส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จทุก ศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจาก ราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ